มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคนที่ได้เห็นว่าเพชรแท้แห่งวงการลูกทุ่งเป็นแบบไหน สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ อย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่าฟ้ารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเลย ที่ได้มีโอกาสได้เห็นว่าเพชรแท้แห่งวงการเพลงลูกทุ่งเป็นแบบไหน เพราะว่าจากการที่ได้ติดตามน้องต้นข้าวน่ะ ทุกคนน่าจะเห็นแบบเดียวกัน แล้วก็รู้สึกแบบเดียวกันเลยว่าน้องต้นข้าวนะคือมาด้วยฝีมือล้วนๆจริงๆเลย เด็กนักร้องนักเรียนคนนี้เด็กบ้านๆคนนี้มาจากครอบครัวที่แสนจะธรรมดามากๆเลยค่ะ แต่เธอมาด้วยฝีมือ เธอเดินมาบนเส้นทางของความเป็นมืออาชีพเนี่ยด้วยฝีมือจริงๆ ไม่ว่าเธอจะไปร่วมการแข่งขันตั้งแต่เด็กๆ คือเพื่อที่จะไปให้ทุกคนได้เห็นว่าเธอรักในเสียงเพลงมากขนาดไหน เธออยากจะไปขับกล่อมบทเพลงเนี่ยให้กับคนที่เธอรักอ่ะ ไม่ว่าตอนเด็กๆอยากไปร้องเพลงให้คุณพ่อฟัง อยากร้องเพลงให้กับคุณย่าให้กับทุกๆคนที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่งได้ฟังว่าเธอน่ะสามารถทำได้และเธอขับกล่อมเพลงได้เพราะจริงๆ หลังจากนั้นนะคะน้องต้นข้าวก็ไม่เคยที่จะแบบว่าละความพยายามที่จะทำตามความฝันของตัวเอง เธอพยายามที่จะมองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา และก็นะคะ เธอไปทุกๆที่ที่เธอสามารถทำได้อย่างการที่ไปร้องเปิดหมวกกันกับคุณย่า นอกจากจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักและก็ชอบแล้วอ่ะ มันก็เกิดรายได้เกิดขึ้นถูกไหม ได้นำรายได้นั้นแหละมาจุนเจือครอบครัวกันย่าหลานกัน แต่ทีนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่าตั้งแต่เล็กๆจนถึงตอนนี้อะไรที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย นั่นก็คือความสามารถความน่ารักนอบน้อม การวางตัวของน้องโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่ง การที่น้องมามีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ น้องขายฝีมือล้วนๆเลยค่ะ โดยที่เครื่องหน้าการแต่งกายของน้องไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องแต่งหน้าจัดจ้าน ไม่ต้องใส่เสื้อผ้านุ่งน้อยห่มน้อย ไม่ต้องพยายามที่จะโชว์สัดส่วนของความเป็นผู้หญิง แต่เธอโชว์ skill การร้องเพลงที่ขั้นเทพ โชว์การร้องเพลงที่บอกได้เลยว่าคอลูกทุ่งอ่ะจะต้องหยุดฟังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะด้วยเสียงหวานหวานเพราะจับใจ หรือลูกเล่นที่ในการใช้เสียงใช้ความสามารถอย่างลูกคอเอื้อนเอ่ยเกริ่นเพลงไหนๆขึ้นมาบอกได้เลยว่าโอ้โหขนลุกเลยทีเดียว และนะคะลองดูอายุของเธอแค่ 13 ปี ก็สามารถที่จะมัดใจคนฟังคอลูกทุ่งได้มากขนาดนี้ แล้วนับจากนี้ไปอีกนานเท่านานที่เธอจะคร่ำวอดอยู่บนวงการในวงการลูกทุ่งบนเวทีลูกทุ่งเนี่ย เธอจะพัฒนาฝีมือไปมากขนาดไหน วงการลูกทุ่งจะได้เพชรเม็ดงามเนี่ยประดับวงการ และนะคะแสงของเพชรเนี่ยจะส่องประกายไปให้กับวงการลูกทุ่ง ให้คนน่ะกลับมาสนใจในความเป็นลูกทุ่งแท้ๆ ที่ไม่ใช่ลูกทุ่งแบบผสมผสานที่แบบเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มแบบต้องแต่งนุ่งน้อยห่มน้อย ถึงจะทำให้คนแบบ ชอบแล้วก็อยากดู นั่นน่ะ มันทำให้แบบว่าจะต้องมา แยกว่าคนชอบดูโชว์แบบนั้นน่ะเขาชอบเพลงจริงๆ หรือว่าชอบ MV แต่ด้วยความเป็นน้องต้นข้าว น้องยังไม่ได้มีเพลงของตัวเอง ยังไม่ได้มี MV ของตัวเองอ่ะ แต่น้องสามารถที่จะยืนโดดเด่น คือความรู้สึกของคนฟังอ่ะ เห็นว่าน้องมีเพลงของตัวเองค่ะ เพลงไหนก็คือเพลงในตำนานทุกๆเพลงที่น้องนำมาขับกล่อม มันกลายเป็นเพลงของน้องต้นข้าว เพราะอะไร เพราะว่าน้องอ่ะนำเพลงในตำนานทุกบทเพลงมาขับกล่อม และก็ใส่ความเป็นน้องต้นข้าวเข้าไป โดยที่ทำให้เพลงในตำนานนั้นน่ะฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง และนะคะเป็นการเกิดใหม่ในแบบฉบับของน้องต้นข้าวค่ะ เพลงแบบเก่าก็ยังคงอยู่ในกลิ่นไอของความเป็น ต้นฉบับก็คือใครอยากฟังต้นฉบับก็กลับไปย้อนฟังต้นฉบับได้ แต่การเกิดใหม่น้องนะคะ ปลุกตำนานเพลงเหล่านั้นไม่ได้แค่ปลุกค่ะ แต่น้องอ่ะคือเหมือนกับนำเพลงเหล่านั้นมาเกิดใหม่อีกครั้ง หลายๆคนที่เป็นคนยุคใหม่หรือว่ายุคกลางๆที่อาจจะไม่ทันนักร้องในตำนานหรืออาจจะแบบ ทันแต่อาจจะไม่ได้สนใจ เพราะว่าแน่นอนเพลงลูกทุ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบเพลงลูกทุ่งไปซะหมด ไม่ใช่ว่าเกิดมาเป็นคนไทยเชื้อชาติไทยพูดภาษาไทยฟังภาษาไทยแล้วจะชอบเพลงลูกทุ่งไปซะหมด แน่นอนค่ะว่ามีอีกหลายๆคนเลยที่ไม่ได้ชอบเพลงลูกทุ่งอ่ะ แต่พอวันหนึ่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเพลงลูกทุ่งเขาได้นำไปผสมผสานกันใช่ไหมในรูปแบบของการโชว์ในแบบฉบับใหม่ๆก็เลยอาจจะทำให้คนรุ่นใหม่แหละนะคะหันมามองหันมาฟังลูกทุ่งบ้างแต่ได้ความเป็นลูกทุ่งแบบผสมผสานไงทีนี้พอกำเนิดเกิดใหม่ลูกทุ่งแบบเชื้อสายลูกทุ่งจริงๆอย่างน้องต้นข้าวเราเห็นเลยว่าเธอน่ะสามารถที่จะเป็นเพชรที่ประดับวงการลูกทุ่งไทยที่สามารถที่จะประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้เลยว่านี่คือ นักร้องลูกทุ่งไทยที่ขับกล่อมเพลงลูกทุ่งไทยแท้ๆไทยจริงๆเลยนะคะที่ไม่มีการผสมผสานดนตรีรูปแบบใหม่หรือว่าการร้องในแบบฉบับใหม่หรือเครื่องหน้าผมเครื่องแต่งกายต่างๆเห็นไหมคะว่าน้องอ่ะคือแต่งตัวธรรมดามากๆคือเครื่องแต่งกายของน้องไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้ทุกคนสนใจไง เพราะว่าแต่ละคนที่เป็นแฟนคลับของเพลงลูกทุ่งแล้วก็เป็น FC ของน้องต้นข้าวจริงๆทุกคนอยากที่จะไปดูโชว์ของน้องต้นข้าวก็คือโชว์การร้องเพลงและนอกเหนือจากนั้นก็คือการ entertain หน้าเวทีการพูดคุยการล้อเล่นการมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนั่นน่ะมันเป็นรสชาติที่ผสมกันเข้าไปมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นของแถมอะค่ะในเรื่องของการโชว์พูดการล้อเล่นการสนุกสนานมันเป็นอะไรที่ทำให้การโชว์ของน้องอะมีคุณค่าแล้วก็นะคะมันมีรสชาติมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทุกคนอยากจะไปฟังน้องต้นข้าวคือเพลงที่เพราะมากๆในการขับร้องของน้องต้นข้าวเพลงลูกทุ่งแท้ๆ คนที่เป็นคอลูกทุ่งจริงๆจะเข้าใจในสิ่งที่ฟ้าพูดว่าเรา เกือบที่จะ ไม่ค่อยได้ยินเพลงลูกทุ่งจาก เสียงหรือการร้องที่เป็นแบบลูกทุ่งแท้ๆแบบน้องต้นข้าวนานมากแล้วค่ะหลายๆคนก็นำมาขับกล่อมนั่นแหละแต่อาจจะด้วยความสมัยใหม่อ่ะมันกลบ ความเพลงเหล่านั้นไป เพราะว่าหลายๆคนเหมือนกับแบบไม่ได้มี power อันทรงพลังที่จะทำให้ คนน่ะคือลุกฮือขึ้นมาสนใจเพลงลูกทุ่งไงแต่พอกำเนิดเกิดขึ้นแล้วก็คือน้องต้นข้าวอ่ะที่เป็นคนบอกได้เลยว่ามีอิทธิพลต่อการปลุกใจคอเพลงลูกทุ่งหรือทำให้คนหันมาสนใจเพลงลูกทุ่งอ่ะเพราะเนี้ยพอน้องสามารถที่จะปลุกคนให้มาดูเพลงลูกทุ่งสนใจเพลงลูกทุ่งมากขึ้นมันก็เลยทำให้เพลงลูกทุ่งมีสีสันมากในโลกของโซเชียลเห็นไหมคะเพราะว่าหลายๆคนพอได้มาฟังน้องต้นข้าวแล้วประทับใจก็จะนำคลิปเหล่านี้ไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆก็เลยทำให้แต่ละคนหันมามองเพลงลูกทุ่งแล้วก็หันมาสนใจน้องต้นข้าวเด็กวัย13 ปีที่มีพลังเสียงเหมือนผู้ใหญ่อะคือนักร้องลูกทุ่งหลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่ๆของน้องต้นข้าวก็มาชมกันเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเก่งแล้วก็ เหมือนกับแบบเนี่ยราชินีลูกทุ่งคนต่อไปแน่นอนแล้วก็พอฟังน้องต้นข้าวหลายๆคนก็นึกถึงนักร้องในตำนานอย่างแม่ผึ้งไงคะแต่ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบว่าน้องคือใช่นู่นนี่นะแต่หมายถึงว่าอิทธิพลของวงการเพลงลูกทุ่งที่ราชินีลูกทุ่งอย่างแม่ผึ้งเคยสร้างตำนานเอาไว้ และน้องต้นข้าวตอนเนี้ยเหมือนกับมีออร่าในความเป็นราชินีลูกทุ่งมีกลิ่นไอตรงนั้นอยู่รอบตารอบกายของน้องไงคะก็เลยทำให้เนี่ยหลายๆคนรู้สึกว่าเนี่ยค่ะ เพชรเม็ดงามวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยแหละราชินีลูกทุ่งคนต่อไป